สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Counter Strike สอง แน่นอนว่าตอนนี้ก็ช่วงเมื่อกี้ประมาณหกโมงฮะ พวกคุณดูประมาณตีสองฮะ ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้เวลาหกโมงจุดศูนย์ศูนย์เฮ้ย อะไรอะตะเกียะตะกี้มันคืออะไร ฉันเห็นแล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน เขาเรียกสกาหรือเลเก้ เพลงอะไรวะจำไม่ได้เอาปืนนี้ก่อนครับ ลองท้อง สกาเลเก้ เลเก้สกา เอ๊ะ สกา เหมือนเคยดูหนังเรื่องอะไรมันแบบ มันเหมือนมันแค้นสกา สกาเลตไม่ อันนั้นไม่รู้จักใครอีก สกรา สกาเหมือนเป็นหนังการ์ตูนน่ะ ที่ผมจำได้นะ หนังการ์ตูนเรื่องหนึ่ง <coughs> จำชื่อหนังไม่ได้ไง คนอย่างไรจำได้แค่เรื่องเกมเท่านั้นแหละ ก็ใช่กับ กับเรื่องอะไรอีกนะ แล้วก็เรื่องส่วนตัวของเพื่อนแล้วส่วนใหญ่ อืม ก็จริง ในเถียงแล้วกัน มันก็จริง ที่ผมจำแต่เรื่องส่วนตัวของเพื่อน <coughs> เพื่อนที่ทำแล้วแบบ โอ้อย่าไปพูดถึงมัน อย่างเช่นขับรถเข้าป้ายปั๊ม ผมซ้อนอยู่ไง เขาตัดหน้าเขาป้ายปั๊มไปเลยฮะ สุดยอดฮะ อุมามิ เนี่ยเห็นไหมนายเคยจำอะไรดีๆบ้างล่ะ ไม่เคยฮะ ไม่เคยจำอะไรดีๆเลย อ้าว ชิบหายละ เสร็จ โดนแน่ ผมฮะ โดนแน่ อื้อหือ <coughs> ยิงเป็นนั้นเลยตึงตึงตึง ยืนตรงครบตรงชาติ เพื่อเอกราช จำไม่ได้ละเขาพูดอะไรผมไม่ได้ ไม่ได้แบบไปตลาดบ่อย ไปมากสุดแค่ตั้งรถครับ ไปทางไหนดี นายอย่าลังเลสิวะ เห็นแล้วหงุดหงิดวะ เอา ก็ไม่รู้นี่ว่าจะไปทางไหนนั่นเพื่อนโดนแล้วข้างใน ชูวับชูวับยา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  เออหลังโอ้โห มัวแต่หักครับหักไม่ทัน <laughs> เคาน์เตอร์สองพันยี่สิบห้าปิวเป็นกระดาษเลยฮะ จังหวะนี้ ปิวแบบเหมือนไม่เคยปิวอะ โอ้โห เดี๋ยว พูดถึงงานกีฬาสีโรงเรียนสมัยก่อนเอ้ยไม่ใช่ ต้องบอกว่า ตอนไหนนะ ตอนงานโรงเรียนงานกีฬาสี จริงจังน่ารักน่ารักเวลาเราเล่นจริงจังใจเย็นเวลาเราเล่นน่ารักน่ารักฮะเดี๋ยวเป็นเพลงเชียร์ลีดเดอร์ตรงไหนวะ เป็นเพลงเชียร์ตรงไหนมันพูดถึงชิงจังอย่างเดียวเลย รถตุกตุกรถตุกตุกวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา งงว่าเอ๊ะมันเป็นเพลงเชียร์ตรงไหน <laughs> เพื่อนปิว หันหนีแล้วยังโดน โอ้โหเข้าหัวสองนัดรวด สองนัดรวดเลย ตอนนี้เราอยู่ในสนามรบ ทำไมต้องฟาดระเบิดอ่ะไม่ใช่ว่าเราวางปุ๊บแล้วเราต้องวิ่งหนีแล้วกดชนวนระเบิด พูดถึงนะ ถ้าเป็นชีวิตจริงนี้เขาจะทำยังไง เออน่าจะลองไปหาดูนะว่า ถ้าก่อการร้ายเขาจะวางระเบิดจริงเขาจะทำยังไง หนึ่งเอาเครื่องบินมาปล่อยระเบิด โถ่ ทำไมอ่ะโชคไม่เข้าข้าง ข้างไม่เข้าโชคแล้วทำไมข้าง ทำไมข้างบอกว่าเอ๊ะแล้วข้างแล้วแล้วแล้วฝูงผมเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ ทำไมต้องข้างอ่ะ ไม่ใช่หมายถึงข้าง โชคโชคอ่ะโชค แล้ว คนโชคเกี่ยวอะไรอ่ะ แล้วเกี่ยวอะไรกับพวกผมด้วย ไม่ข้างไงโชคไม่เข้าข้าง แล้วเกี่ยวอะไรคนชื่อโชคแล้วเกี่ยวอะไรฝูงผมไม่ไม่ใช่ฝูงข้าง ไม่ใช่ฝูงข้างแว่น หรือฝูงฝูงข้างไม่เกี่ยวกัน อย่าเอามารวมแต่คุณบอกว่าข้าง โชค ไม่เข้าข้าง ผมเป็นลิงนะฮะ ผมเป็นข้างข้างแว่น ชื่อของพวกผมนะ ยิงเข้ากล่องหมดชีวิต ฮะ แปลกๆแฮะ ยิงพูดแล้วแบบมัน <laughs> โอ้ยหัวจะปวด มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับข้างหรอกหมายถึงข้างภาษาไทยไม่ใช่ชื่อลิง อ๋อ หมายถึงเปรียบเปย ไม่ไม่เชิงเปรียบเปยสิ ข้างก็คือเข้าข้างหรืออะไร ไม่ใช่แบบเปรียบเปยว่าเอ้ยข้างนู้นข้างไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยว เอาคำมาใช้แต่อันนั้นชื่อฝูงผมนะ ชื่อฝูงเองมันข้างแว่น ถิ่นอาศัยอยู่เออจำไม่ได้ฮะผมไม่ได้ไปสวนสัตว์แล้วช่วงนี้ต้องบอกว่า อยากไปอยากไปแล้วมาแบบ เกี่ยวกับสารคดีแต่ว่า บางทีผมอ่านแล้วมันติดติดขัดขัดผมชอบพูดตามใจตัวเอง พอเดาได้ใช่ไหมว่าผมพูดตามใจตัวเองพูดได้ พูดตามใจตัวเองพูดได้แต่พูดตามบทอะพูดไม่ได้ โอ้โห จบฮะ เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย